มีคุณโยมท่านหนึ่งถามมาว่า เวลาทำบุญแล้วก็อยากได้นั่นได้นี่ทำให้รู้สึกว่าเหมือนไม่ใช่บุญแท้ รู้สึกอึดอัดจะมีวิธีแก้ไขอย่างไรคะ คุณโยม แยกให้ออกนะว่าทำบุญแล้วอยากได้กับทำบุญแล้วอธิษฐานไม่เหมือนกัน คือเราทำบุญเนี่ยโดยอัตโนมัติเลยว่าจะเกิดบุญขึ้นมาเหมือนเราทำงานแล้วเราได้เงินขึ้นมาเนี่ย การอธิษฐานคือการวางโครงการว่าจะเอาทรัพย์นั้นจะเอาบุญนั้นไปทำอะไร ถ้าคนไม่อธิษฐานคือเอาทำงานเงินเดือนออกก็ใส่กระเป๋าไว้อยากจะใช้อะไรก็ใช้ไปเรื่อยเปื่อยเลยเนี่ยถึงเวลาเงินหมดก็น่าซีดเนี่ยนะ ใช้เงินแบบไม่มีแผนมันไม่ดีวางแผนดีกว่าเออจะต้องเก็บออมไว้นะเดี๋ยวจะไปซื้อบ้านจะ ผ่อนบ้านผ่อนรถส่งลูกเรียนหนังสือก็วางแผนไว้ให้ดีให้รัดกุมเนี่ย การทำบุญแล้วอธิษฐานว่าด้วยบุญนี้ให้ข้าพเจ้าส่งผลข้าพเจ้าเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นเนี่ยอันนี้ดีแล้วก็ถูกต้อง เป็นการกำกับว่าจะให้บุญนั้นส่งผลอะไร ขนาดพระโพธิสัตว์สร้างบุญยังอธิษฐานเลยว่าด้วยบุญนี้ให้ข้าพเจ้าเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคต จะตั้งโครงการใหญ่ก็ต้องสร้างบุญเยอะโครงการเล็กก็ใช้เวลาน้อยหน่อยนี้เป็นต้น ไม่ใช่การอยากได้แต่เป็นการอธิษฐานอันนี้ดีเจริญพร